ผมก็จะมาเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับ ผมก็จะให้ดูของที่ผมมีนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13รูปมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 1 2 3 4 มีอยู่4อันนะครับกล่องศพ กระเป๋ามีอยู่แค่อันเดียวนะครับ กระเป๋า เริ่มมีอันเดียวนะครับ สเกตมีแค่3นายปืนมี1นะครับ UMP MP MP ไฟนะครับ Easter Deacon M14 สกา SKS ฟาร์มาร์ P90 นะครับ ถาวรนะครับ ระเบิดนะครับ ท่าทางครับ มี1มี2 3แค่นี้ ไม่พูดอะไรมากครับ ลงแล้วครับ ลุยครับ ไปครับ เพื่อท่านผู้ชมไม่พลาดสายตานะครับ ก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้ที่บ้านผมฝนตกนะครับ ลุ้นกันครับทุกคน เมื่อกี้เพิ่งดูวันที่27ดูโปรลีกมา แข่งโปรลีกครับ ดู เอาครับ เข้าสู่หน้าเกมครับ โอ้โห ดึงโคตรง่าย เอา มีคนแจกของ วิ่ง GM GM โอ้โห ไม่ทันอ่ะ งัดหัวนะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนแจกของแล้ว วิ่งมา เพชรหนึ่งอะครับ งัดหัวนะ งัดหัวนะ อย่านะ อย่านะ เฮ้ย ปรับเพชรหนึ่งแล้วนะครับ อยู่แล้วนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งแล้วนะครับ50 20นะครับ เพชรหนึ่งอะครับ โอ้โหเย็ดเย็ดเย็ดเค เย็ดเค what the fucker ยางโอม what the fucker ตอนนี้ไปในหมวดแรงนะครับทุกคนครับ มีเสียงลมอะไรก็รบกวนด้วยนะครับ ก็เป็นแมป เกาะแก้วนะครับ เราดูแผนที่ที่เราจะลง เราก็จะลงนี่โคตา คาตูตีว่าครับ คาตู โคตาตัวนะครับ ไปครับ โคตาตัวครับทุกคน ลุยครับ ผมเล่นกากก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับ คลิปนี้ขอให้ถึง10,000ไลค์ผมจะทำคลิป แกล้งนะครับ ก็มีตัวลงกับผมเราต้องหนีนะครับ เราจะไม่สู้นะครับ เราก็จะหนีนะครับ เราต้องได้ปืนกันนะครับทุกคนเราถึงจะสู้นะครับ สู้สู้วันที่มาปะลูกสอง สู้จนกว่าจะได้ใช้ ฉันไม่แค่อะไรแม่สู้สู้วันจะลืม แต่ความคิดนั้นไปถึงเพียงข้างเธอ ขอเธอมีแค่เธอเสมอ สู้สู้วันที่มาปะลูกสองสู้จน จะได้ใช้ ฉันไม่แค่อะไรในสู้สู้วันจะลืม แต่ความคิดนั้นไป ถึงเพียงข้างเธอ ขอดูแลคุณ คุณอยู่ด้วยกัน ไปแล้วครับหายแล้วครับ วิโดน วิ่งวิ่งวิ่งเจ็บเจ็บ เจ็บอยู่เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ อู้แหลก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  เอาละครับท่านผู้ชมครับเครื่องผมโคตรแหลกเลยนะ ดูครับทุกคนไม่ตายเฉยเลยครับทุกคน ดูดิครับทุกคน ลบนิดเดียวนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่นะครับ เพราะเครื่องผมแหลกเกินนะเมื่อกี้นะ เอาใหม่นะครับทุกคนครับ ตัวผมไม่กากนะเมื่อกี้นะขึ้นวิ่งชาร์จเลยนะเมื่อกี้นะ พี่คลิป เอาใหม่กันนะครับทุกคน มาดูกันนะครับทุกคนครับ หาดูนะครับ เมื่อกี้ผมล้มผมไม่มีปืนนะเมื่อกี้นะ ผมตายเฉยนะเมื่อกี้นะ ตอนนี้ผมไม่อ่อนแล้วนะ ปิดคลิปครับ